สวัสดีค่ะมาพบกับเราในเกม Mini World นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น map คนเดียวนะ โดยไม่กลัวอะไรสักอย่างเลยนะคะ ไม่กลัวเลยสักครั้งเลยนะคะ เป็นนักผจญภัยป่าแล้วก็ยิงโดนด้วยค่ะ ปึง ไม่มีปัญญาสู้ฉันได้หรอกพวกนั้นน่ะ พวกนั้นไม่มีปัญญาสู้เราได้อะค่ะ แล้วก็ไปฆ่าแรดตรงนั้น เอาฆ่าไม่ได้ก็เอานี้ยิงเลยค่ะ ยิงไม่โดนหรอคะ คุณคือใครคะ ไว้สมแน่ อาวุธพวกนี้จะฆ่าเด็กคนนั้นได้ไหม ถ้าฆ่าไม่ได้เดี๋ยวฉันจะฆ่ามันเอง ยิง รีบนอนก่อนนะคะ รีบนอนก่อนนะคะ ผู้ใหญ่ก็เหมือนเดิมนะคะ ยกเว้นไอตัวที่มันอยู่ตรงนั้นนะคะ เอามันออกไปหน่อยที่ค่ะ เอามันออกไป เอามันออกไป โอ้ยยิงไม่โดน นี่ก็ไม่โดน ยิงวัวก็ได้ สวย แล้วก็เอานี่มาฆ่า ได้เนื้อสดมา อุ้ยสกปรก งั้นฉันก็กิน ค่ะ เลยฉันมา เย้ ก็ขี้ออกมา มีตัวอะไรเดินมาหาฉัน อ้อยเด็กบ้า ไอเด็กบ้ามันจะมาพยายามจะมาฆ่าฉันมันฆ่าฉันไม่ได้หรอก อาวุธเต็มเลย นี่ มาดิ มันกลัวฉันน่ะ ฮ่าฮ่าแช่ ทุกคนต้องกราบฉัน เพราะว่าฉันนั้นน่ากลัวกว่าเธอ ฉันจะเอาดาบมาฟันตาเธอ ฉันอยากบินมากเลย ฉันจะสวมสิ่งนี้เพื่อที่จะบิน ไม่ดีกว่า ฉันเอาอันนี้ จะให้ฉันควรไปตัดไม้ดีไหมนะ ไปตัดนี่แหละ ฉันจะไปตัดแล้วนะ แล้วก็ได้ดาวอะไรก็ไม่รู้ เราจะเริ่มตัดแล้ว แข็งแรงมาก ฉันชอบมากเลยนะ สิ่งนี้ พวกเธอ น่าจะเคยคุ้นเล่นเกมนี้นะ แต่ว่าเธอจะเล่นสู้ฉันได้ไหม ฉันฆ่าได้ทุกอย่างเพราะฉันเป็นนักผจญภัยป่า แล้วก็เพื่อนฉันชื่ออีว เขาเป็นนักผจญภัยป่าที่เก่งที่สุด ไม่ได้อวดนะ อันนี้ไม่ได้โม้ด้วย เพื่อนฉันเล่นนานแล้วก็เลย เล่นเก่งกว่าเรานิดหน่อย ไม่ใช่สิ ฉันตอแหลเอง ฉันไม่ได้เก่งเหมือนเขา แต่เขาเก่งกว่าฉัน 100% เลย แต่ฉันได้แค่ 54% อีวนั้นเธอนั้นหาภารกิจได้หลายภารกิจแล้ว และเลือดยังเหลือ 100 อยู่เลย เธอเป็นคนที่เก่งมาก และฉันคิดว่าฉันอยากจะลองทำตาม แต่มันทำไม่ได้ ฉันก็เลยไม่ไหว ฉันไม่ไหวกับการที่ฉัน อีวช่วยฉันผจญภัย แต่ว่ามันไม่ได้ ฉันก็เลยต้องกลายเป็นแบบนี้เลย ฉันก็เลยต้องมาเข้าแมปนี้เพื่อที่จะ ซ้อมเล่นผจญภัย แล้วก็มาล้างมือสักหน่อย ไม่ต้องล้างละ ฉันไม่ต้องมีโต๊ะคราฟเลย แค่นี้ก็ของแบบ เยอะแล้ว ฉันจะกลับบ้านที่ไหนก็ได้ก็ตามใจของฉัน อย่างน้อยเป็ดก็เธอก็ได้เป็นอิสระแล้วนะเป็ด จงตาย เนี่ยไม่โดน นี่ สมน้ำหน้า เป็ดตัวนั้นด้วย บนต้นไม้ ฉันไม่ชอบเป็ดที่มันอยู่บนต้นไม้ ฉันพยายามจะยิงมัน แต่มันยิงไม่ได้ ยิง ยิง อุ้ย สวย สวย อุ้ยใบไม้ ใบไม้ อุ้ยหมาป่าเดียวดายหมาป่าเดียวดายพยายามจะมาทำอะไรแถวนี้ นี่คือดินแดนของฉันไม่ใช่ดินแดนของเธอ เย้เนื้อหนังมาแล้ว แล้วก็หญ้าหนึ่งอัน อุ้ยเป็ดตัวนั้น โยนใส่อ้า ไม่โดนไม่โดนไข่ระเบิด ขึ้นมาไม่เป็นไร ฉันจะฆ่ามันเอง ฉันจะฆ่ามันด้วยฝีมือของฉัน นั่นไงไข่ระเบิด เออไม่โดนเพราะมันเดินอยู่ โอเคไม่เป็นไรนะทุกคน 1 2 ปิ้ว ไม่โดน 1 2 ปิ้ว เอา 1 2 เย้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  เย้เย้อ้าวเลือดไม่ลด ขึ้นมาหาฉันเหรอ เธอพยายามจะขึ้นมาหาฉันเหรอ อุ้ยได้ยินเสียง อุ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตาฉันละ สู้ฉันไม่ได้หรอก สู้ฉันไม่ได้หรอกพวกสัตว์แบบนี้ ฉันสู้เป็น ข้างล่างมีสัตว์เยอะมากเลยฉันจะฆ่ามันให้หมดเลยฆ่า ฆ่า ฆ่า แล้วก็ฆ่า ฆ่าอีก สวยฆ่าอีก ฉันได้เนื้อมา4 ล้านเนื้อแล้วฉันก็จะ เริ่มทำอย่างนี้เลย ฉันรู้สึกฉันหิวข้าวมากฉันพอมีเนื้อที่จะกินอยู่ ยำยำยำ มันไม่เห็นจะอร่อยเลยเฟรนช์ฟรายของน่ากินที่ฉันชอบก็มี ฉันจะตามหาเฟรนช์ฟรายตัวเองนี่ไงเฟรนช์ฟราย ถ้าฉันได้เฟรนช์ฟรายนี้แล้วฉันจะลองกินดูมันเพิ่มค่าหิวของฉัน ฉันนั้นชอบมากฉันก็เลยเอามาทำเป็น ซอยจุ <laughs> สวัสดีนะทุกคน ตอนนั้นอะ ทีนี้พูดดีๆแล้วนะ1 2ปึ้ง 1 2ปึ้ง เอ้าเฉียวนิดเดียวเอง ปึ้ง ปึ้ง เอ้ายิงเป็ดก็ได้ เป็ด เป็ด เย่โดน ใครระเบิดหวังว่าจะไม่มาแถวนี้ใช่ไหมถ้ามานี่ฉันจะทำร้ายโรคนี้ให้หมดเลย ถ้าใครอยากให้เราเล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ตอนนี้ขอตัดไม้ก่อน ฉันยุ่งยากกับต้นไม้จริงๆ อยากไปเกาะนั่นจัง แต่ว่าเราไม่อยากไปอ่ะ อยากอยู่บ้านนี่แหละ แล้วก็ จะหนีไปไหน จะหนีแบบอู้ เนื้อสดทั้งนั้นเลย เนื้อสด เนื้อไม่ได้สดหรอก เนื้อทอด <laughs> อร่อย หมัก เดี๋ยวหาเป็ดก็เอากวางก็ได้ มันไกลเกิน ตอนนั้นเรายิงไม่ได้ โอเคก็ปล่อยมันไป ตอนนี้5 โมงแล้ว เราควรจะนอนหรือไม่นอน ควรจะนอนแหละ เพราะว่า monster เยอะขนาดนี้ ทำไงอะ เราจะฆ่าสัตว์ก็ฆ่าไม่ได้ เสียว โอ้ ของย่าง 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 เย้ โอเค ดู เฮ้ย มีอีกกล่องหนึ่งอู้ เยอะขนาดนี้ ใครจะไปเอาไหว เดี๋ยวขอลองเปิดประตูนี้นะ เปิดไม่ได้ เอาไปที่กันดีกว่า ทางไปแล้วก็เป็นจุดแค่จุดเดียวตรงนี้ มานี่เลย บ้านแบบนี้ไม่ต้องเป็นไร ไม้ฉันมีทั้งหมด172อันแน่ อันนี้ไม่ได้อวดนะคะ อันนี้แค่พูดเล่นเฉยๆ เน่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  เน่ เอามันออกไปที ยู ยู เออฉันไม่สามารถวางบล็อกได้ โอเคใช่ อู้ ไม่อยากลงไป ลึกขนาดนี้ใครจะไปกล้าลงไปล่ะ ไม่มีใครมาพังบ้านฉันได้หรอก หมูฮ่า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  ขึ้นไปขึ้นไป แล้วสัก3บล็อกเลย เราจะเอาสัก3บล็อกนะคะ เพื่อที่กันไม่ให้ monster มันเข้ามา monster มองสตงมองสตี้ ประมาณนี้ เกร เกจะเข้าบ้านเรา เกก็คือ monster โอเคได้เวลานอนละกลัวเสียงเพลง เราไม่ได้กลัวหรอก อ๋อเรากลัวเสียงเพลงอยู่แล้วก็เลยต้องปิด สม ฉันได้ของที่ดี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 ของดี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 รีบขึ้นไป บอยขึ้นไป บอยขึ้นไป เย้ เย้ ได้ทำใหม่เลย ทีนี้ถ้าให้ฉันตกลงไปใหม่นะฉันจะฆ่าโทรศัพท์ อุ้ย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 ตก หนึ่งสองไป เย้ Is days ever เย้ เย้ BFDI ตอนนี้ BFDI ลุมละ ใครมาทุบประตูบ้านฉันจะฆ่าคนนั้น ไม่ใช่ผู้เล่นนะ มันเป็น monster ถ้า monster ตัวไหนมาทุบประตูฉันจะยิงใส่ตัวนั้น ถ้าเป็นเด็กนี่เด็กมันทำลายบ้านมันทำลายไม่ได้หรอก ถ้าทำลายได้ก็คงน่าจะดี ประตู ฉันแยกไม่ออก เด็ด สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย อยากให้เล่นแบบอะไรก็มาคอมเมนต์บอกเลยนะทุกคน บ๊ายบาย